โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านกันด้วยนะผมก็วันนี้อยู่กับผมน้อยเกมนะทุกคนนะฮันแน่ก็คลิปที่สองของช่องใหม่นะผมก็ฝากเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเยอะๆแล้วเลยแล้วกันเนาะทุกคนเนาะก็วันนี้เราขับไออีซูซุนะผมนี่หกล้อนะทุกคนนะเป็น
Okay.
เอฟ อาร์ สองหนึ่งศูนย์นะผมน้องเปาก็จะขับอีซูซุล็อกกี้นะผมส่วนพี่ไม้ก็จะเป็นนี่เมกาคันนี้นี่เองนี่สวยๆหล่อๆกันเลยทีเดียวครับผมก็วันนี้เราไปถมหน้างานใหม่นะทุกคนนะจะเป็นยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยกันเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะผมเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าไปไป
Okay.
โอเคครับไปเดี๋ยว
นี่
น่าจะโรบอคอปนะนี่เขาชิงเขาชิงไปขึ้นดินก่อนเลยไง
เอารถซิ่งไงพี่
<laughs> โอ้โห นี่ดูดูดูโอ้โห โอ้แย่งกันใหญ่เลยอ่ะโอ้โห
วันนี้ก็มาสีน้ำเงินกันทั้งตี้นะทุกคนนะ
นี่ของเราแปลกเพื่อนกว่านะอันนี้ของเราเป็นสี สีออกเอ่อฟ้าฟ้าหน่อยนะ
พี่ไม้สีไม่เหมือนเราอะแถม
แย่งแย่งกันใส่ดิน
แถมไม่พอรุ่นก็คนละรุ่นกับเราเลยอะพี่ไม้อะ
ไหนเมกาเหรอ
ใช่เหรอพวกผม
วันนี้มาแปลกเพื่อนหน่อยครับวันนี้
ผมอีซูซูนะ
อันนี้เราจะเสียบเข้าตรงไหนนี่ไม่มีที่เสียบเข้าเลย <laughs> เต็มนะครับเต็มเลยนะครับผม
รอแป๊บเดียวครับเดี๋ยวก็เต็มพี่หกล้อผมมันเป็นหกล้อเล็กใส่ไม่เยอะเหมือนพี่หรอก
ถอยลงมาถอยรถลงมาติดเลยนี่
รถผมมันใส่ไม่เยอะเหมือนพี่หรอก
โอ้เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเข้าใส่ดินก่อนนะครับ
นั่นแหละครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้อยเกมด้วยนะครับผม <laughs> มันคือการสอดแทรก
ก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ
สอด สอดสอดแทรกโฆษณาครับผม อ่าเปารถพี่เอาเลย
เดี๋ยวพี่เอาอันนี้ก่อน เอาเอ่อรถไถไปจอดไว้ที่หน้างานก่อน
เปารถพี่ออกเลยเปา
พอดีเราต้องใช้ อ่าดันดินนะครับ
แล้วถอยรถพี่ไม้เข้ามา
ต้องใช้รถไถดันดินฝากฝากถอยรถหน่อยเด้อพี่เอารถไปเก็บแป๊บนึงเอ้ยไม่ใช่ไปเก็บไปจอดหน้างาน
ได้ครับผม จัดไปครับ
แล้วประแจมีประแจลอยลอยฟ้าด้วยตรงเนี้ย
ปัจจัยปัจจัยไม่พอมีสายยางด้วยไง แต่โชคดีสายยางมันไม่มี damage ไง มันเลยชนไม่ได้
เออไอบางเอ็กบางเอ็กเขาส่ง map มาให้เราเล่นนะนี่ map ขุดดินอ่ะ
จัดไปครับ
ยังยังไม่ได้โหลดเลยอ่ะ
ได้พี่ได้
ลืมลืมลืม
ไม่มีปัญหา
เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้เนาะ
ได้ครับผม เออ แมคโครกระโดด
โอ้พ่อใหญ่อันนี้ขายที่ปัดน้ำฝนนี่สงสัยไฟไหม้ร้านนะนี่
อ่า
รถไถแต่งเราก็เนาะรถไถแต่งใส่ท่อมาซะเยอะแยะเลย
รถแรงไงพี่โอ้พี่ใส่แต่ท่อพี่ไม่ใส่เทอร์โบอ่ะ ใส่เทอร์โบสักสองตัวพี่ไม่พี่ต้องไปใส่เพิ่มไหม
ไหนเทอร์โบ เกมว่าเทอร์โบพี่หน่อยดิ
โอ้ยเทอร์โบเยอะแยะ
เกมเกมว่าเทอร์โบพี่หน่อย
เครื่องกระบะไงพี่ รถกระบะไง
ก็ตัดเอาเหรอ
ใช่ ใส่เทอร์โบอะพี่แล้วทำแล้วหาเสียงเทอร์โบมาใส่อะปู้ปู้อะพี่
จอดรถไปก่อนนะครับเดี๋ยว เอาหกล้อก่อน ทำยังไงอะ ไหนอะเปาเปาไปแล้วเหรอเปา
ครับ ใช่เปาไปแล้ว
เปาไปทางไหนวะเนี่ย
นี่ใกล้หมดแล้วทุกคน แมคโครก็ไหล หลบไล่หลบไล่ไมโครไล่ไมโครไล่นี่เอาเบ้า
ไอ้เกมเกมต้องเดินมาดิเนี่ยเกมเดินมาจอดด้านล่างก็ได้เนี่ยขุดถอยหลังมาเนี่ย
เออผมดันตูดรถพี่
ดูชนรถเราอีกเนี่ยโอ้ย
ไม่พี่ ขยับรถไง
ขยับแบบใดนี่
เอา เอาพี่อยู่ในรถเหรอ ใช้
<laughs>
ใช้แท็กใช้แท็กดันรถไงพี่
เดี๋ยวรอก่อน
เขาไปดับรถไถเลย
โอ้รถเราก็ใส่เยอะซะด้วยนะหกล้อใหญ่ครับนี่สิบน็อตด้วย <laughs> เมกาน้อย
นั่ง
รถเรา
หกล้อนี่เขาล้อกี่
ก็เดี๋ยว
พอละมั้งนั่นแหละ
น็อตอะพี่
พอแล้วพอแล้ว ใส่เยอะโอ้โห
หกล้อนี่ส่วน
เข้าไปทางไหนกันเนี่ย
หกล้อนี่สวนส่วนมากมันล้อกี่น็อตนะพี่
ไม่รู้อ่ะก็หก มีห้ามีหกมีแปดอ่ะหกหกล้อใหญ่
ใช้สิบน็อตไม่ได้พี่
ไม่รู้ดิพี่ก็ไม่เคยเห็นนะ
ไม่ไงซีรีส์ห้ามันต้องแปดน็อตไง
เอ้ยชนเอาเอาปีนปีนปีนเอา เอา อยู่ดีรถก็ตะแคงเฉยเลย
<laughs> ขับคันไหนก็บรรลัยคันนั้นเลยอะนะ
ไปครับ โชคดีเราไม่ได้เอาบังฝุ่นขยับมาทุกคนเอามาเนี่ยติดแล้ว พี่ถึงแยกป่าอ้อยเลี้ยวตรงไหนตอนนี้
มาแล้ว ก็ ถึงป่าอ้อยเลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาเลย
อ๋อ อ๋อโอเคครับผม
ออกมาถนนใหญ่อ่ะเกมหาทางออกมาถนนใหญ่ให้ได้อ่ะ
มีถนนใหญ่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาพี่ ซ้าย
เลี้ยวขวาเลี้ยวเลี้ยวขวา
นี่ ผมมาแล้ว
โอ้พี่ลืมอันนี้นะนี่ เอาไหนพี่บอกให้เลี้ยวขวาไง
เอาก็ผมเห็นพี่พอดีไง <laughs>
<laughs>
อ่าพี่ไม้ไปก่อนเลยครับเดี๋ยวผมเอาหน้าทิ่มเข้าไป
โอ้พี่ลืม พี่ลืมดับเครื่องรถไถอ่ะ เทก่อนเทก่อนนี่วันนี้วันนี้ต้องถมให้เสร็จนะอันนี้พี่ถมกับเปาวันนั้นอ่ะคลิปสามสิบนาทีอ่ะ
น้ำมันเยอะไอ้รถไถน้ำมันเยอะ
พี่ถม ดูถังน้ำมันก่อนอ่ะ
ไปอ๋อ
โอ้ยนี่ก็รีบจังเลยเนี่ย
เออ
ถามจริงเนี่ยได้ดูทางบ้างวะเนี่ย
<laughs> ดูแต่กองดินนะผม
ผมว่าคุณน่าจะไม่ได้ดูทางเลยนะผมว่านะ
ใช่พี่ผมดูแต่กองดินอย่างเดียว
ผมไม่รู้ว่าคุณมองอะไรนะเวลาขับรถนี่
มองนมครับพี่
ชัดเจนครับ
มอง มองนมครับผมผมเป็นคนที่ชัดเจนอยู่แล้วพี่ ชัดเจนในการใช้ชีวิตครับผม เออ ปีนฟุตบาท เอออะไรครับเนี่ย ผมทำเลยเนี่ย ป่าอ้อยนี่เกะกะเนาะหน้าขับรถมุดเข้าไปจริง
แน่
<laughs>
แพ้เสียงในหัวดิ
เปิดทางให้เปิดทาง
นี่โรโบคอปนี่ว่าไม่ใช่ล็อกกี้ ล็อกกี้ก็มาถึงขับเองเลยครับผมนี่นะฮะของเรานี่ขับไม่ได้กับเขานะหัวเซิร์ฟ นั่นไงขอให้ได้แค่สกิดตูดนิดๆหน่อยๆนี่
ไม่ มันคือการตีวงถอยพี่
โอ้มามาทีหลังก็แซงคิวอีกแล้ว
ไอ้ ไม่ผมเป็นคนขับไง
เหลือพี่เหลือที่พี่จอดด้วยนี่
<laughs> ผมก็ต้อง ได้ได้นี่ผมผมจอดชิดตรงนี้นี่
โอ้ยไปแล้วนี่หกล้อโน่น หลังเต่าไปเลยอ่ะ พี่พี่จอดร้านนี้ได้ไหมนี่เดี๋ยวพร้อมแบบ
ได้พี่ได้ได้
พร้อมวิ่งขึ้นเลยอ่ะ เราวิ่งจนแบบมีรอยล้อเต็มไปหมดเลย
ไปไถดินก่อนก็ได้นะพี่
เกมตักใส่ตักเสร็จเรียกพี่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมตักแสงผมก่อนแล้วตักแสงพี่แล้วเราไปพร้อมกัน พี่เต็มพี่ก็มารถ
โรบอคอปน่าจะ กำลังมา
แป๊บเดียวพี่ประมาณสี่ตักเต็มอะโรโบคอปสี่ห้าตัก
ฮะ ได้ได้ได้ นี่ดันดีรอดีกว่า
โอเคครับ
งานเยอะครับหน้างานตรงนี้งานเยอะ
ได้ยินเสียงพัดลมก็ไม่ต้องไปสนใจนะผมร้อน
มามามาหกล้อมาก่อนเลย เดี๋ยวพี่หลบให้
อ่า รถผมเต็มละ
อ๋อ
ต่อไปใส่รถพี่อะ
ประเทศตรงโน้นเหรอ อู้ตรงนี้ชนอะไรวะนี่ รถดันไม่ไปเลย โอ้โหย ตรงนี้มันมีอะไรไม่รู้อะ
นาน แล้วรถพี่ไม้ใส่อย่างเยอะนะทุกคนนะ
โอ้โห รถคันนี้ดันไม่ไปเลยอะ แรงแต่ท่อจริงๆเว้ยรถคันนี้ พี่ว่ามันน่าจะติดอะไรสักอย่างแหละตรงนั้นนะดันไม่ไป
ท่อครับ แรงแต่ท่อเราไม่ไปเสียงสองร้อยตัวรถแปดสิบเลย
เดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนรถไถก่อน
ดังแต่ท่อ ล้อไม่ไป
เปลี่ยนเปลี่ยนรถไถก่อน
จัดไปชายในเจลอ่ะใช่ไหมพี่
หึ อะไร
ก็จัดไปพี่ชายในเจลไงพี่
คืออะไร
สจกันเนอร์ไงที่เขาลงคำคมอ่ะพี่ ที่ซอยจนเม็ดยุบอ่ะเธอบอกจุ๊บจุ๊บน้องรักอ่ะ
ไอ้อีก เอาเอา ถามถามไอ้เปาไอ้เปารู้จักไหมนะ
เออรู้จัก
พี่เอารถ พี่เอารถไถนี่ไป เอารถไถพี่ดีกว่า
เต็มแล้วพี่
เต็มแล้วบอก
ใช่ครับผม
ถือว่าเต็มไวนะครับ
ผมรอพี่ออกนี่ดิ ออกมาได้ดิ
อ๋อ ติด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 
เออ เดี๋ยวก่อนเปาใจเย็นนะ มาครับ
นี่
เอ้ย ปิงขึ้นว่ะทุกคน เฮ้ยตรงนี้ก็มีหน้างานนี่พี่ในนี้ในรั้วนี่
มีมีมี มีที่ขุดดินอยู่
ไปครับ
ปึ๊บนี่
เฮ้ย <laughs> ความ เขาเชียร์เลย
<laughs>
เทกระจาดนะทุกคนนะเรานี่ครับพี่แม็กก็ชนฟุตบาทแล้วนะ
ผมว่าโดนชนตูดแน่เลย
ไม่ชนโอ้โหผม
ไม่ไม่ชนไม่ชน
ผมสมจริงขนาดนี้
สมจริง
ใช่ครับผม
ผมเสร็จไหมเนาะวันนี้ผมเสร็จไหมวันนี้รถสามคันสี่คันนี่
ดินพี่ต้องถามว่าพี่ต้องพูดว่าดินจะพอหรือเปล่า
ฮะ พอแล้วดิโอ้โหดินเยอะแยะ
ดินในบ่อจะหมดแล้วนะ
นี่
อ่ารอแป๊บนะครับ
ดินเยอะแยะดินเยอะแยะเชื่อพี่
อ่าโอเค
นี่
ไปครับ มาที่หลังเสร็จก่อนนะทุกคนรถเรานี่โคตรโหด
<laughs> ดำก็ยังไม่ได้เอาลงเลยรถไปนู่นแหละโอ้
มันดีเลยพี่ไฮดรอลิกมันขัดข้องนิดหน่อยครับผม อ่ามาทางนี้มาทางนี้ครับผม โอเคโอ้พี่ไม้
อือ
โอ้พี่ไม้ลงตกน้ำผมตกน้ำโอ้ยดีน้ำไม่ลึกนั่นแหละ พี่
<laughs>
ผมไปยังไงเนี่ย
อะไร
เอ้ยเฮ้ยรถโดดขึ้นได้ว่ะ
<laughs> เบรกไม่อยู่เบรกไม่อยู่พี่เบรกไม่อยู่เมื่อกี้
เฮ้ย รถผมโดด นี่นะผมสุดท้ายผมก็ต้องถึงก่อนอยู่ดีอ่ะ
<laughs>
เห็นไหมเขาเนี่ยที่เขาเรียกว่าธรรมะยังชนะอธรรมอยู่นะทุกคนนะ
โอ้แน่นอน ทำไมชนะครับ
ดินจะหมดแล้วพี่
<laughs> ดินมันก็น่าจะพอแค่นั้นแหละ
ใช่ครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้อยเกมด้วยนะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะไปลองแบบใหม่ พรุ่งนี้ไปลองแบบใหม่
<laughs> ได้ครับผมเปลี่ยนหน้างานเลย
ไอเกมไปทำหกล้อไปทำหกล้อมาขับเลยเอ้ยไม่ใช่สิบล้อเลย
สิบล้อผมไม่อยากทำเลยผมอยากทำหกล้อมากกว่า <laughs> สิบล้อรู้สึกว่ามันทำยากกว่าหกล้อพี่หกล้อมันไม่มีอะไรมาก
อ๋อ อืม
อ๋อ
เอาคันนี้มาขับยังจะรู้สึกสบายใจกว่าอีกนี่ ตอนนี้เสียดายทำเสียงท่อไม่ได้คันนี้ไม่รู้ว่าไฟล์เสียงมันอยู่ตรงไหน
รถอะไรพี่
แต่ต้องไปแก้ที่โค้ดอีกรถไถนี่
อ๋อ
ไฟเสียงมันไม่รู้ว่าเขาหาไฟเสียงกันยังไงอ่ะ มันไม่มีไฟล์เสียงในตัวไฟล์ตัวมอสอ่ะมันก็เลยหาไม่เจอ
มันต้องมีพี่ มันต้องมีพี่เชื่อผม เขาซ่อนไว้ที่อื่นไม่รู้
ซ่อนไว้ในตัวเกมหรือเปล่าเหมือนล้อรถอ่ะ เดี๋ยวนี้พี่ไม่ง้อแล้วไอ้ไฟล์นั้นล้อรถอ่ะพี่เสกเข้าใหม่เลย
เออ
เสกเข้า import เข้าเลยในใน เจ เอส เลย ใส่ในตัวรถเลยอ่ะรู้ด้วยว่าล้ออยู่ตรงไหน จัดได้เองด้วย สูตรใหม่สูตรใหม่ น่าจะมีพี่คนเดียวแหละมั้งทำแบบนี้
น่าจะใช่แหละ <laughs>
นี่อุ้ยอีกนิดเดียวเองเนี่ยจะเสร็จแล้วนี่
ดินจะหมดแล้ว
อีกประมาณรถสองรถนี่ เนี่ยเดี๋ยวเทด้านหน้าอีกนี่เทด้านหน้าตรงนี้แล้วก็
ดินก็ใกล้หมดแล้วพี่
ตรงกลางอ่ะก็เสร็จแล้วนะ
โอ้โห
นี่ อู้ มันเทพจริงๆเลยเว้ยเราเนี่ย ทำงานก็เสร็จทุกงานนะ
เมื่อก่อนไม่ค่อยจะเสร็จนะพี่เมื่อก่อน
เนี่ย
เมื่อก่อนทำไมเราชอบเทหน้างานนะพี่
ไม่รู้ดิรีบไง โอ้ รีบปิดคลิป ปวดขี้มั่งอะไรมั่งโอ้โหแต่ก่อน
<laughs> โคตรโหดอ่ะ
โอ้พี่ผมผมผมเจ็บท้องพี่โอ้
เออเออ
<laughs> อย่าเลย
เออมันมันปวดจริงนะพี่ตอนนั้นอ่ะ อ่าเต็มแล้วพี่
เดี๋ยวรอหกล้อก่อน โรบคอปโรบทำไมโรบคอปรอบนี้หายจ้อยเลยนี่ อ๋อนี่ไงนี่ไง
พี่ยังอยู่พี่ยังอยู่
รถอ้ายจอดขวางอยู่ไปไม่ได้ดอก
ไปไป
เออ จริงๆผมจะหลอกไปเลยก็ได้นะพี่
<laughs>
อืมไปครับ
สิโหดโพดดอกนี่ โอ้มารอบนี้ก็น่าจะอันนี้แล้วนี่ น่าน่าจะเสร็จพอดีอ่ะ
จะไปครับ เฮ้ยผมตีวงเลย ตายตายตายรถคันนี้เลี้ยวไม่ไปเลย รถไม่ดีครับรถไม่ดี <laughs>
ไอ้คุณเลี้ยวไม่เป็นเอง
อ่า เลี้ยวตรงนี้ เราเลี้ยวตรงนี้ต่อเฮ้ย ไปครับหน้างานก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ไอ้เยอะอยู่แหละ
นี่มีหน้างานไหนอีกไหมพี่
มีมีเดี๋ยวพาผมตรงท่อระบายน้ำตรงนั้นอะ
เอาเห็นพี่ไหมอยู่ดีก็เสียง
เข้าอ่ะ
อยู่ดีก็ปิง โอ้พี่ไม่คิดจะเข้าไปอีกสักหน่อยเหรอพี่
เอานี่ไงพี่เทตรงนี้ไงนี่
ระหว่างป้ายขาวกับป้ายเหลืองนี่ต่างกันยังไงพี่
พอดีเห็นไหม มันเป็นสีขาวกับสีเหลือง
ไม่พี่มันไม่มันเป็นประเภทไหนอะป้ายเหลืองนี่คือแบบมันเอาไว้วิ่งไกลเหรอ
ป้ายเหลืองก็สาธารณะไงป้ายขาวก็เฉพาะบริษัท
อ๋อของบริษัทอ๋อ
ของบริษัทอะไรเงี้ย
ไปครับ แถวบ้านผมมีแต่รถป้ายขาวอะหกล้อส่วนมาก <laughs>
ป้ายขาวก็รถอันนี้ไงรถบริษัท
จอดรอครับผม
ก็อย่างที่ไม้พูดเลยครับต่างกันที่สี
อ่า
<laughs>
แต่สุดท้ายก็ไปรับงานได้ตามปกติ
เอ้ยเปาเทแล้วเหรอ เปาอยู่ไหนนี่เหมือนเห็นเปาขับมาอยู่นะ
เรากำลังขุดตักดินอยู่พี่
อ๋อยังไม่อ๋อยังไม่ใส่ใช่ไหม วิเสร็จเสร็จเสร็จมันรอบไองานนี้เสร็จพอดี เราจะได้ไปนั่งงานใหม่ นี่ถ้าลูกค้าไม่สั่งผมเพิ่มฝั่งนู้นนะ
อ้าว ล็อกกี้มุดมุดมาทางนี้เหรอ <laughs>
ที่มันตรงอ่ะง่ายกว่าอีก
เอาพี่ไม้พาอ้อมนี่โอ้แย่แล้ว
อะไร <laughs>
ไม่ไหวเลยเปลืองน้ำมันมากเลยพี่
เนี่ยเรียบอยู่นะนี่ เกม
หืม เนียนกิฟ
เสมออยู่นะพี่ว่านะถึงจะไม่ค่อยเสมอแต่ว่ามันก็เสมออยู่ เกมไม่รับแบบโมมอสด้วยวะ
รับพี่แต่ไม่มีใครมา
อ๋ออ๋อ
<laughs> มันไม่มีใครมาผมรับนะรับทำด้วย
ต้องต้องหางานไง โพสต์หางานบ่อยๆไงโพสต์ขายรถทำรถขายโอ้ คนมาสั่งทำเองอ่ะ พี่ไม่เคยโพสต์
<laughs>
นี่พี่ไม่เคยโพสต์รับงานเลยเด้ จริงๆพี่ไม่เคยโพสต์แบบว่าโอ้รับรับทำมอสครับอะไรเงี้ยพี่ไม่เคยเลย
ผมต้อง ผมต้องตั้งผมต้องสร้างชื่อเสียงก่อนตั้งสร้างชื่อเสียง
สร้างเครดิตไง ส่วนมากก็ลูกค้า ประจำก็มีลูกค้าแบบเคยมาสั่งทำเป็นสิบคันก็มี
นั่นแหละครับผมก็ตอนนี้น้อยเกมรับทำโมเดลรถสิบล้อนะผมหกล้อสิบล้อสเกลหนึ่งต่อหกสิบสี่นะครับ
ไปถึงโน่นแล้ว โอ้โหคนละเรื่องเลย
ราคาสามร้อยถึงห้าร้อยไม่เกินนี้แล้วแต่แล้วแต่ของแต่งนะครับผม ก็ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ เนาะพี่เนาะ
นี่โอเคเสร็จแล้วไป
นะครับ
นี่เป็นไง วันนี้นะครับเราถมเสร็จพอดีครับตรงนี้ยังหลักที่ค้างคา จากคลิปก่อนนะ นะครับนี่วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อย ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมกับหน้างานใหม่นะครับผมก็รอติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ